ดาวน์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ง วี ไอ พี แบบนี้ครบๆ จบที่นี่ มิตซูรุ่งเจริญพระรามสอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมมิตซูรุ่งเจริญพระรามสองนะครับ วันนี้จะพามาดูกับเจ้า Xpander จี ที สองพันยี่สิบสอง ที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับ กับโปรดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ แต่ง วี ไอ พี ให้ครบ พร้อมจบที่รุ่งเจริญพระรามสองนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับ ก็คือในเรื่องตัวชุดแต่งด้านหน้าที่เป็นของตัว Nexter นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวชุดแต่งเรามีหลายแบบหลายทรงให้เลือกนะครับ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมเข้ามากับในเรื่องตัวกระจังหน้า วี ไอ พี ที่เป็นเอาผาดแบบนี้นะครับ ใครที่ชอบความหรูหราดูให้รถมันดูหรูดูแพง ชอบแบบนี้ก็บอกกันได้ครับผม มาในส่วนด้านข้างนะครับ ก็คือในเรื่องตัวมีคิ้วกันสาดตรงรุ่นให้นะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ ฟิล์มในเราสามารถเลือกความเข้มได้นะครับ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่ความชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็บอกกันได้นะครับ ถัดในส่วนต่อมาก็คือในเรื่องตัวเบ้ารองมือจับที่เป็นของแท้ของตัวศูนย์นะครับ ของตัว Xpander นะครับ ตัวลาย Kevlar มีอักษรโลโก้สกรีน Xpander แบบนี้ให้เลยนะครับ สเกิร์ตตัวด้านข้างนะครับ ก็จะมีในเรื่องตัวแถบสีดำตัดเส้นสีแดง ใครที่ต้องการในเรื่องตัวไม่เอาเส้นแถบดำเส้นแถบแดงก็บอกกันได้ครับผม มาด้านท้ายนะครับ กับในเรื่องตัวชุดแต่งด้านท้ายนะครับ ที่เป็นของ Nexter หรือว่าแบรนด์อื่นก็ตามนะครับ เรามีท่อสองแบบให้เลือกครับ เป็นท่อกลมคู่หรือว่าท่อกลมเหลี่ยม ชอบแบบไหนก็บอกกันได้นะครับ และยังเพิ่มเติมในส่วนตัวเซ็นเซอร์ด้านท้ายความปลอดภัยให้อีกสองจุดครับผม มาที่ด้านในนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือโอนทำการในเรื่องเปลี่ยนจอหน้านะครับ ให้เป็นจอ Android นะครับ สามารถดู YouTube ได้ในขณะที่รถวิ่งนะครับ หรือว่าจะดู Netflix อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เปิดการ์ตูนให้น้องๆดูก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมีจอกลางนะครับ สามารถแสดงผลตัวจอตรงนี้ให้น้องๆดูการ์ตูนได้เลยครับผม รวมถึงเวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นจอตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์จากด้านท้ายเข้ามาเพิ่มความปลอดภัยนะครับ รวมถึงในเรื่องกล้องบันทึกหน้ารถผมก็แถมให้ด้วยนะครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างวันนี้ก็ที่โอพาไปดูกับเจ้า Xpander จี ที สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้นะครับ กับโปรดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่งในเรื่องตัว วี ไอ พี แบบนี้ให้นะครับ ในเรื่องตัวชุดแต่งรอบคันนะครับ กระจังหน้าเอาผาด จอหน้าจอกลางนะครับ สามารถดู YouTube ได้ แล้วก็พรม วี ไอ พี นะครับ กับโปรดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ มีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ จะซื้อรถโทรหาโอพระรามสองได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะฮะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สอง สาม ห้า หก สาม วันนี้ลากันไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ